สวัสดีทุกคน พี่น้อง บิ๊กมอเทนมือแรกกันปะ เข้ามาถึง
สวัสดีค่ะ เจอกันกับบิ๊กมอเทนวันแรก
มีบรรยากาศ แบบ เต้นตะปอตะแปะเต็มเลย เรากำลังจะพาไปครัว อันนี้แม่ยิมนะพี่น้อง อันนี้แม่ยิม แม่ยิมกำลัง แม่สวัสดีค่ะ พ่อจิ๋ว เฮ้ย พี่วอนเฮ็ดยังอ่ะ
เอาใส่หนีก่อน
พี่วอนเนี่ย
ลืม
พี่วอนทำอะไรอ่ะ
พี่มอนนั่นเฮ็ดอันนี้ซอยเพิ่นจังเสียนั่น
ไปเด้อไปเต้นมุกข่อยได้ด้วย
เอานี่กำลังสีแนวกินไปเพิ่น
มุกข่อยกับพี่นางกับอีตับสามคน
ซิซิม ไม่จริงแล้วตามยังไม่จริง
จ้าเอามาจากพดค่ะ
แม่ตามยัง
อันนี้คือตำเหมือนตำยีราฟใส่อันแมวด่านจ้า ใช่ป่ะ เอ้า อันนี้คือบักนาวเด้อว่าเป็นแตงโมเด้ออันนี้คือบักนาว ผู้บ่าวคนว่าจะหลายหลาย
ของเขาพระยายจิ๋วที่นั่น ที่
เออห้องพี่นางมีกล้องเขาด้วยนะ
เสียอยู่ดอกเขาเล่ากะลาของพูนมากคือกัน
ครับมันก็เป็นแต่แซ่บแท้แล้วว่าเป็นแต่แซ่บในเข้มข้นเอากระดาษทิชชู่ใส่ทั้งหมดสองแพ็คคน น้ำยาน้ำยาปลา
โกกีโกข้างมาเห็ด เรียนมึงเร็วไปนั่น เอ็ม เร็วไปนั่น เอ็มเอ็มเอ็มเร็วไปเอ็ม
ตามมาตามมา มาถือกล้องนะ
นี่ว่าตำนานนี่ว่า ตำนาน
อันนี้พี่มอนแล้วไปเนี่ย
ไปยังกับนั่นสุนะ
ทำงานนี่แหละ
เห็นแต่เล่าในอยู่ในซีดี
เฮ้ยเป็นไม่ได้แต่งกันด้วย
ใส่ต้องบอก
ว่าฝัน
บอ คันเฮาอยู่ครบนี่แล้วก็มันต้องมีแต่อีพีที่เฮาเอาเราขึ้นพร้อมเฮาเห็นเป็นนั่นปลาโฉมชาย
ว่ายากมึงเอายาไทยปลาบินกิน
เท่าๆนะฉีดยาตายไปเลย
แป้งความเป็นไม่แย่นตัวไหม
ยืนดี
เป็นกำนันสุน่าบ่ดี
อันนี้มันของใส่ส่วนตัว
ของใส่ส่วนตัวฉัน
ซ่อมมาตะกี้ที่พากันซ่อมมา
ตอนนี้กำลังรอใส่
แต่ก็เอาไว้จริงๆแต่ว่ามืออัดได้มือดีครับ มือดังครับ
บ่ได้มีเด้
ส่วนมากบ่ใครยังมันตาย
มันคอยไปเรื่อยๆดอกสนะ
ค่อยๆไป
พอได้เบิ่งผลงานหนูบ่
เบิ่ง
อีเห็นบ่อันใดแนะนำเลยเด้อ
ก็ติดตามหนูตลอดเลยวิกกี้เห็นบ่ลูก
คนละคนอันนั้นกันน้ำนิ่ง
สู้ๆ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 
สู่ยังเดียวไม่ได้พอนั่นนี่
เป็นยัง
การเดินทางมันต้องใส่เงิน
ดูก็ได้ไม่ใช่ว่าสู้ๆนะทุกลูก
เอาแต่กี่หมอลำกับบ่ค่อยได้ติด
การเล่นมันยากกว่าพระเอกนางเอกอยู่แล้วการเล่นก็เรียนคนหัวได้
มันคนพ่อสมัยมึงพ่อหรือมีคนกวนบ่
กวนด้วยกันแต่มันเข้าใจว่ามันนิ่งกว่ากันนะ
เอ๊ะมันเสด็จจื้อไว้
บางทีก็น้ำตากว่าคนแล้ว
มันควรมันมีสมาธินะ
บ่มีสมาธิเขาก็เร่งรัดเอา
แต่ว่าเวทีตะกี้มันสูงดิ
แม่
ใช่เขาอยากได้เวทีแบบแต่สมัยตะกี้ล่ะก็จะมากวน
ที่แล้วนี่
มันสูง
กับกว่าจะบักกอกนี่
มันสูงกันเลยแบบว่า คนกวนมันเลยบอลน่ารำคาญน่ะนะ
แม่
ซ่อนซ่อนซ่อนหามือมาสัมผัสแล้วกัน
มันอยู่นี่5 ปีเขาเกิดกินข้าวคั่ว
ไปอยู่แล้ว
ไอ้จอย
เอาให้เราเจอว่าใช้เงินนี่ไปใช้เงินนี่มาด้วย
น้ำไม่นั่นนะ
น้ำหนักคนนี้
ครับ
จะสีกันเลย
น้ำไม่
เจ้าสันได้
สัน
ตะกี้ไปว่าหยังจอย
น้ำมาใส่เอา
เขาหูจักว่าเป็นหมอลำจะใส่ได้สิ
แม่งทำตาออกลูกทั้งหัวเดี๋ยวจะหามือมาสัมผัสเพื่อนด้วยพี่น้องเด้อ
มาสัมผัสกับพ่อช่องนี้บ่เลิก
ไปยังข้างหลังสั่น
ช่องนี้บอลนั่งเลิก
โอ้ยหวยหมด
หมดจอกุ้ง
ถ้าไปสอนในเรื่องเก่าๆหน่อยแบบว่าลงคลิปก็ได้ แบบความลับความหยังสนะ
กูเนี่ยอยู่น้ำเล่าสุมือถามแล้วเบิง
มึงอยู่ที่ไม่ใช่ตัว
ก็รอขึ้นในซีดี
มอไซค์รออยู่ป่ะ
กินข้าวเก่าอยู่
ผู้ใดถามหนูเนาะเพิ่นว่านั่นแล้วยังรอคือเก่าบ่ฮื้อปะนะบ่า
ไปเรียนยังไม่อยู่
นี่ดิ
เพราะเลยเป็นผัวไม่ใช่เปลี่ยนกระเซียนะผัวไม่ใช่เปิ้ลกระเซีย
เพื่อนหมูกับมัน
โอ้น้อย
กูหมากันนะแล้วสุย่างไปน่ะ
ตาปลาเขาไปตามน้ำจิ้มพี่น้ำสิรอแล้ว
น้ำจิ้มครับพี่น้อง
อันนี้หนูมาช่วยครัว